สวัสดีครับ ลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่าน วันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ สาขาปั๊มบางจากอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถ แทรกเตอร์ หนึ่งคันนะครับ เป็น YANMAR พรีเมียม 514T ซึ่งเข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้นและอุปกรณ์ผหลังใหม่ 1 ชิ้นนะครับ มาในราคาเพียงแค่ 535,000 บาทครับผม และทางร้านเรายังมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรี 300 กิโลแรกและค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
เบอร์โทรนะครับ 0986232342 ครับผม
และ 0813655997 นะครับผม
เดี๋ยวไปรับชมช่างขับไปดูนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณการรับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอขอบคุณครับ